ปีห้าก็ได้ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ พอปีที่หกเนี่ยนะครับไม่ต้องส่งหยุดส่งแล้วแต่ได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเป็น หกเปอร์เซ็นต์ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะปีที่เจ็ดนะไม่ต้องส่งเบี้ยแล้วแต่ได้ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ปีที่แปดปีที่เก้าได้ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ พอครบสิบปีเนี่ยครับได้คืนมา หกร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่าไหร่ครับเป็นเงิน หกล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบสามจุดเก้าสี่ บาท เงินที่รับมาทุกๆปีนะครับนะปีที่หนึ่งถึงห้า รับมา สองแสนเจ็ด พันสองร้อยห้าสิบสามจุดแปดศูนย์ บาทปีที่หกถึงเก้ารับมาอีก สองแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่ จุดห้าหก บาทนะครับและเมื่อครบสิบปีก็คืนมา หกล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบสาม บาทรวมผลประโยชน์ทั้งสิ้นเท่าไหร่ครับ หกล้านเก้าแสนสี่หมื่นสามพันสอง บาทนะครับ กำไรสุทธิเท่ากับ เก้าแสนสี่หมื่นสามพันสอง บาท มากกว่าธนาคารที่ชัดเจนมากๆนะครับให้ดูนะครับตารางเปรียบเทียบระหว่างที่ฝากอยู่ธนาคารและฝากกับบริษัทประกันของซัมซุงนะครับ อย่างนี้นะครับว่าเงินแบบ สิบทับหก Smart Super Saving สิบทับหกเนี่ยนะครับนะเงินหนึ่งล้านบาท อยู่ในธนาคารเราได้ดอกเบี้ยห้าสิบตังค์ห้าบาท ห้าพัน บาท เสียภาษีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เราเหลือเงินอยู่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ แต่ฝากกับบริษัทประกันนั้นหนึ่งล้านได้ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเห็นไหมครับไม่ต้องเสียภาษีด้วยกำไรสุทธิเลยก็คือ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ปีที่สองเราฝากธนาคารเราก็ได้หมื่นหนึ่งนะ นะก็เสียภาษี พันห้าร้อย เหลือ แปดพันห้าร้อย ฝากกับบริษัทประกันหนึ่งล้านก็เท่ากับ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ไม่ต้องเสียภาษี เงินก็เพิ่มขึ้นนะครับ เราฝากธนาคารหนึ่งล้านทุกปี หกครั้งหกปีนะครับเราก็ได้ผลตอบแทนนะครับทุกปีเหมือนกันของธนาคารนะ ได้ผลตอบแทนทั้งหมด สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ เสียภาษี สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหลือเท่ากับ สิบปีนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ในขณะเดียวกันฝากกับบริษัทกันเหมือนกันเลยนะหกปีหกครั้ง เราได้ผลตอบแทนนะครับหกปีเนี่ยนะครับรวมแล้วสิบปีเนี่ยได้ผลตอบแทนทั้งหมด สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบสี่ บาทนะครับ รวมทั้งหมดนะแล้วผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ย สิบปีก็คือ เก้าแสนสี่หมื่นสามพันสอง บาท นะครับ มากกว่าธนาคารถึง ห้าเท่าเลยทีเดียว เห็นไหมครับนี่คือชัดเจนมากๆว่าผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ย ฝากแบบนี้มันการันตีไม่เกี่ยวว่าเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าผลตอบแทนจะขึ้นจะลงยังไงนะ ได้ตามนี้หมดเลยครับนะ